สบายดีพี่น้องป้องปายเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้กะเห็นหน้ากันกะ อันดับแรกกะทักทายพี่ทักทายน้องเฮาก่อนเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงสิบ่รำคาญเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อหน้าพ้อตากันอีกคือเก่าพี่น้อง ได้เวลาหิวตามเคยพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันกินข้าวกับป่นปลาดุกพี่น้อง นี่พี่น้อง ป่นปลาดุก กินกับผักกะเดานี่พี่น้อง แนวแกล้มก็สิมีแตงจักหน่อยพี่น้อง จัดเต็มเลย ขมอำลำพี่น้อง ผักกะเดากินกับป่นปลาดุก เข้ากันอำลำเลยเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักขมกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮากินบ่คือกันเนาะพี่น้อง บางคนกินขมได้ บางคนก็กินขมบ่ได้ อันนี้สิเป็นนึ่งเห็ดนางฟ้าพี่น้อง แนวกินกับก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง อันนี้สิเป็นนึ่งผักกาดพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินพร้อมกัน แตงก็พอดีกินนี่พี่น้อง มาเอาบกแก น้ำรองก่อนพี่น้อง มีแห้งยาวเลยพี่น้องวันนี้ ในน้ำรองลงไป เคี่ยมหัวขัวกินข้าวถ้าบ่มีน้ำนี่บ่รอดพี่น้อง เป็นความเคยชินแล้วพี่น้อง มาต่อยกสองพี่น้องบาดนี้ ของโปรดเลยพี่น้องผักกระเดาอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เคี่ยมหัวขัวแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง